สวัสดีครับพบกับผมนะครับ คุณชายชาวไร่ครับ วันนี้มา เราดูไร่อ้อยครับ หลังจากพายุเตียนหมูเข้านะครับ พายุออกมาเลาะดูครับ ดูอ้อยครับ ไม่มีต้นที่จะยืนเลยครับ นอนหมดครับ นอนหมดเลยครับ หลายพื้นที่เป็นยังไงครับ เจอเหมือนกันไหมครับ บางพื้นที่บางจังหวัดอาจจะถูกน้ำท่วมครับ นี่ครับล้มหมดเลยครับ กำลังบรรยากาศ กำลังจะมืดครับ ล้มหมดทั้งแปลงครับ เดี๋ยวเราขี่รถ เลาะชมดูครับ ล้มหมดเลยครับ ยืนเฉพาะหน้าทางครับ ขออยากขับรถแป๊บนะครับ กำลังจะมืดครับ ล้มทั้งแปลงนะครับ เจอพายุเทียนหมูครับ ดีครับหน้าทางไม่ล้มครับ ตรงนี้ไม่ล้มครับ หน้าทางไม่ล้มครับ แต่ข้างในล้มหมดเลยครับ ครับ ล้มหมดเลยครับ พอดีมาเลาะสวนนี้ก็ค่ำพอดีครับ ล้มหมดเลยครับ ล้มหมดเลยครับ แปลงนี้ อากาศกำลังจะมืดครับ ล้มหมดเลยครับ ล้มหมดทั้งแปลงนะครับ แปลงนี้ อ้อยอูทองนะครับ อูทองห้าครับ เป็นเกือบหมดทั้งแปลงครับ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ